โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการทำกระทงของน้องๆชั้นอนุบาลกันบ้างครับของโรงเรียนบ้านตลาดของเรานะครับวันนี้ว่าน้องๆจะทำกระทงออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับอ่ะยูโรขอบคุณมากครับเดี๋ยวครูถือต่อเองขอบคุณครับเรามาดูภาพบรรยากาศนะครับ น้องๆชั้นอนุบาลนะครับโอ้คุณครูมดนะครับ ไหนใครทำใครทำเสร็จแล้วครับยกมือมียังอันนี้รูปอะไรลูกรูปอะไรไหนบอกครูก่อนรูปอะไรลูก
เรือสตาร์บอกครับ
เรือ Star Wars รู้จัก Star Wars ด้วยโอ้แล้วเนี้ยครับทำอะไร
ยังไม่เสร็จเลย
ไหน ยังไม่เสร็จเลยแล้วจะทำเป็นรูปอะไรลูกบอกครูหน่อย
รถถัง
รถถัง very good ครับอันนี้จะทำเป็นรูปอะไรครับบอกครูหน่อยได้ไหมครับ
เรือสเก็ตเตอร์หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เรือครับ
เรืออ๋อแล้วหนูล่ะครับทำเป็นรูปอะไรลูก เรือเหมือนกันนะโอเค อ่ามาดูวงนี้บ้างนะครับอ่าสวัสดีค่ะหนูทำเป็นรูปอะไรคะไหนมันบอกครูหน่อยทำเป็นรูปอะไรลูก
รูปวงกลม
รูปวงกลมโอ้แล้วหนูล่ะคะ
ทำเป็นเสือ
เสือโอเคหนูว่าลูกทำเป็นรูปอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลยแล้วหนูล่ะคะทำเป็นรูปอะไรคะ โอเค สีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไรลูกนี่นี่สีอะไร สีอะไร บอกเพื่อนหน่อยได้ไหมคะสีอะไร
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ สีอะไรคะ
เขียวค่ะสีเขียว
สีเขียว very good โอเคอ่าไหนอันนี้เสร็จยังลูกเสร็จยังครับ
ไม่อะ
ทำเป็นรูปอะไรครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรนะครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าไม่รู้หนูทำเป็นรูปอะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนหนูครูสัมภาษณ์ก่อนหนูทำเป็นรูปอะไรครับ ไม่ตอบอ้าวหนูล่ะลูกทำเป็นรูปอะไรครับ
รูปเรือครับ
ไหนให้ครูดูผลงานหน่อยครับไหนดูซิ ไหนรูปเรือโอเคอ่าแล้วหนูทำเป็นรูปอะไรครับ รูปบ้านเหรอครับไหนมันเป็นยังไงให้ครูดูซิ โอเค ไหน โอเคครับเอาละครับตอนนี้ก็ถือว่าน้องๆอนุบาลนะครับก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายเลยนะครับว่าผลงานของน้องๆชั้นอนุบาลจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสุดท้ายหน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานแช่งก่อน ยิ้มหวานแช่งก่อน